อรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมพามาดูพื้นที่แถวแถวตลาดสดอ่าถ้าพูดถึงตลาดสดใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อาจจะนึกถึงหลายตลาด แต่ว่าบรรยากาศที่ดูคึกคักอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ตลาดสดที่มีชื่อว่าตรอกหม้อนั่นเองครับ ตรอกหม้อนี้เป็นชุมชนที่เก่าแก่แล้วนะครับ ซึ่งตลาดนี้เนี่ยบรรยากาศเขาเริ่มคึกคักกันมาตั้งแต่ช่วงสักประมาณตีห้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้าครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่มานานกว่าเกือบร้อยปีแล้วนะครับ และที่นี่นะครับถ้าพูดถึงชุมชนตรอกหม้อหรือว่าตลาดตรอกหม้อหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอยู่ส่วนไหนของกลางกรุงเทพมหานครล่ะผมตั้งเป้าเอาไว้นะครับ จุดหลักๆก็คือเสาชิงช้านะครับ หรือว่าในย่านของถนนบ้านหม้อชุมชนบ้านบาทก็ดี หรือว่าถนนเทศบาลบำรุงเมือง หรือว่าราชบพิตรพัฒนา ถือว่าเป็นชุมชนที่เป็นทางการของที่นี่แล้วนะครับ และบรรยากาศอย่างที่เห็นนี้นะครับ มีทั้งตลาดสดทั้งอาหารปรุงสำเร็จที่วางเรียงรายกันตั้งแต่ช่วงเช้า บรรยากาศก็จะมีทั้งผู้ค้าพ่อค้าแม่ขายเด็กนักเรียนเยาวชนทั่วไปเดินจับจ่ายสินค้าตั้งแต่ยามเช้านะครับ แต่ว่าผมเห็นอาหารมื้อหนึ่งที่ตอนเช้านี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมื้อที่หลายคนเนี่ยหาของรับประทานกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่เลยผมแนะนำมาที่ร้านนี้เลยนะครับเขาขายผัดหมี่โบราณ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผัดหมี่โบราณร้านนี้นะครับ เห็นแล้วเนี่ย
ทานไหมคะ
หอม ฉุเลยนะฮะ
ทานไหมคะ
ก็อยากชิมนะครับเนี่ยขอสักหนึ่งได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอชิมหน่อย ขอชิมสักสองสามเส้นก็ได้ฮะ
ชิมได้เลยได้เลย อ่ะได้เลยค่ะเอาเลยอ่ะ
อ่า
อร่อยนะคะ
นี่นะครับ โอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ไม่เป็นไร
ดูหน้าตาสิครับ แหมแม่ค้าใจดีด้วย นี่ ลองชิมนะครับ
ชิมมีลูก
อืม
เอานี่อีกไหม
อ
ชมืพูก็อร่อย
มเดี๋ยวก่อน นี่ขนาดแค่อันเดียวเนี่ย อืมมีรสชาติที่แบบ
ชมพูก็อร่อย อร่อยอยู่
อืม กลมกล่อมมากเลย มีเผ็ดนิดๆด้วย โอ้โห นี่ฮะ เป็นผัดหมี่โบราณ
โบราณ
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เป็นผัดหมี่ใช่ไหมฮะแล้วนี่ครับ
ธรรมดาค่ะ
ถามนิดนึงครับ คุณน้าครับ ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ปีสองสองอะลูก
ฮะ
อยู่ตรงกทมไงบ้านอยู่กทม
อ๋อ
ขายตลอด
นี่ถือว่าเก่าแก่มากเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหมาอยู่กับตลาดเลยนะตั้งแต่สมัยสงครามโลก
อ่า อ่าเพราะว่าอยู่สระบุรีแต่แต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่ไงลูก
อ๋อ แล้วบรรยากาศณวันนี้กับสมัยก่อนเนี่ย พอจะจำอะไรที่
ไม่ดีเลยลูกตอนนี้เขาไม่ให้ขายก็จับ
ที่ เหรอ เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนดีดีดี
ครับครับ
ทีนี้ไม่ดีเลยลูก
เหรอ
พอเข็นไปอย่างเงี้ยไม่เหมือนแต่ก่อนลูก
แล้วก่อนคึกคักกว่านี้ใช่ไหมฮะ
โอ้แต่ก่อนนี่ดีมากเลยลูก
อืม อ้าว แล้วนี่คือเท่าที่เห็นแล้วนอกจากหมี่แบบนี้แล้วนี่คือยังมีอะไรอีกฮะ
อันนี้อันนี้เรามาเช่าตรงนี้เขาให้ อ่ะ
ยังมีเมนูอาหารอะไรอีกที่แบบตอนเช้าๆเนี่ยคนมักมักจะทานกัน
ก็มีอย่างเงี้ยลูก ก็มีก๋วยเตี๋ยวมีผัดมักกะโรนี
อ๋อ นี่ครับ นี่หน้าตาของ ผัดมักกะโรนีเองทั้งผัดหมี่โบราณใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้ทำลูก ก็มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
ค่ะ
นี่ปกติขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้า
อืม
ถูกด้วยลูก
ใช่ โอ้โหเป็นราคาที่
เอาไปชิมไหมล่ะลูก
ได้ครับได้ครับโอเคเดี๋ยวเราเดินกลับมาชิมนะครับเมื่อกี้ช้อนเดียวนี่สุดยอดเลยครับขอบคุณครับนี่นะครับอืมคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งร้านเท่านั้นเองที่อยู่แถวแถวหน้าตรอก หม้อเนี่ยนะครับซึ่งผมอยู่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือซอยเทสาซอยเทสาก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนบำรุงเมืองได้แต่ว่าคราวนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูตามตลาดสดด้านในกันหน่อยว่านอกจากผัดหมี่โบราณแล้วยังมีผลไม้ด้วยผลไม้ทุกวันนี้เนี่ยถ้าหาก ในถึงยามเช้าไหมครับหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงพวกผลไม้หรือว่าผักสดต่างๆที่จะมาทำเมนูใช่ไหมครับแต่คราวนี้ครับ สิ่งที่จะพาไปดูต่อไปนี้นะครับน่าสนใจอย่างยิ่งถามว่าจะเป็นอะไรเหรอเดี๋ยวตามผมเข้าไปดีกว่าครับ นี่ นี่นะฮะ โอ้โหมีทั้ง โอ้โหนี่ครับผมเดินเข้ามาสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับตลอดสองข้างทางนี้ก็จะมีทั้งอาหารสดปรุงสำเร็จรวมทั้งอาหารคาวหวานมากมายทีเดียวเลยนอกจากที่เราเห็นแล้วนะครับบรรยากาศด้านในมีทั้งผักสดผลไม้สดนะครับรวมถึงอาหารโบราณโบราณหรือว่าแม้กระทั่งอาหารจานด่วนในยามเช้าๆแบบนี้ก็มีนะครับซึ่งอย่างที่เห็นนะครับมีทั้งบรรดาเหล่าพระภิกษุสงฆ์นะครับจากวัดสุทัศน์เทพวรารามที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดนี้เนี่ยก็เป็นอารยธรรมอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธศาสนิกชนเนี่ยให้การทำบุญตักบาตรในยามเช้าๆนะครับก็เป็นบรรยากาศที่แบบไทยไทยจริงๆนะครับแล้วก็หาดูได้ยากในเมืองกรุงของเราซึ่งเป็นเมืองที่เร่งรีบนะครับแต่ว่านี่สำหรับใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าอาจจะกำลังเตรียมออกจากบ้านนะครับอยากจะหาเมนูอย่างข้าวมันไก่นี่เลยครับถ้ามาที่ย่านนี้ผมแนะนำเลยว่าร้านนี้ครับมีทั้งข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดโอ้โหสารพัดไก่แล้วก็ยังมีข้าวหมูแดงด้วยนะครับโอ้โหยามเช้านี่ถ้าใครสนใจเนี่ยผมขอไปคุยกับแม่ค้าก็ดีกว่าเห็นบอกว่าอยู่มานานนะโอ้โห ร่วมๆเกือบร้อยปีแล้วนะไปดูกันหน่อยฮะโอ้โหไม่รู้จะมีเวลาให้คุยกับเราหรือเปล่าเนี่ยขายดีขนาดนี้เลยเนี่ยสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับเช้านี้บรรยากาศเป็นยังไงสำหรับการขายข้าวมัน
ดีค่ะดีค่ะ ดี
ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงเชื่อแล้วครับว่าดีเพราะว่าคุยไปทำไปด้วยนะครับมือถ้าไม่ว่างนี่ลูกมือกี่คนครับเนี่ย
โทษนะคะ ก็ที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่คนโอ้โหนี่ยามเช้านี่ส่วนใหญ่นี่เขามักจะซื้อไป
สามสี่คน ไปทานกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านใช่หรือว่าที่ทำงานใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ แต่ใส่บาตรบ้างแล้วก็ไปทานที่บ้านบ้าง ทั้งหมดโอ๊ย
อ๋อเหรอ
ของน้องคนนี้ห่อหนึ่ง
อ่ามันเป็นไรครับใจเย็นเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห
อันนี้ โตครับ
เรียกลูกค้าใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้
ค่ะเรียกลูกค้า
อยู่มานานกี่ปีแล้วครับที่นี่ฮะ
น้ำส้มถุง อ๋อที่นี่อยู่มาสี่สิบปีแล้วค่ะ
สี่สิบปีแล้วเหรอครับแล้วเดิมเนี่ยกว่าจะมาอยู่ถึงที่นี่นะครับเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนไหมย่านนี้ไหมฮะ
ให้เจ๊ อ๋อก็ก็อยู่ไม่ไม่ค่ะ คนต่างจังหวัดค่ะพอดีแต่งงานมาที่นี่
อ๋อ อ๋อ แล้วอยากรู้จริงๆว่าเห็นหั่นดูน่าทานขนาดนี้เคล็ดลับที่อร่อยมากเลยเนี่ยคืออะไรครับ
ใส่ใจสิคะ
ใส่ใจโอ้โหนี่แม่ค้าปากหวานขนาดนี้แสดงว่าใจหวานด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใส่ใจสิคะ
นี่ แล้วตกแล้วเนี่ยเราขายอยู่ราวๆเท่าไหร่ครับดูแล้วโอ้โหกล่องนึงก็เยอะนะเนี่ย
ไม่แน่ค่ะ ก็ก็ไม่แน่
มีทั้งพิเศษเท่าไหร่ครับ
พิเศษสามห้าธรรมดาสามสิบ
พิเศษสามห้าอ๋อมันสามสิบเองโอ้โหเป็นเมนูยามเช้าที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วสีข้าวมันเนี่ยผมเห็นสีข้าวมันนี่โอ้โหเป็นสีที่แบบว่า
เป็นเอกลักษณ์ของเราเองค่ะ
เป็นเอกลักษณ์นี่ครับนี่อยากให้ดูสีข้าวมันหน่อยนี่ฮะ ใส่อะไรหรือเปล่าครับเนี่ยนอกจากใจแล้วเนี่ย
อ๋อก็ใส่อ่าขิง
โอ้โหครับครับเห็นไหม
เราผัดขิงค่ะ กระเทียมกับขิง
อ๋อมีกระเทียมขิงก็เป็นแหมสูตรสำเร็จทั่วๆไปแต่ว่าเขาต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยถึงว่าทำไมลูกค้าถึงได้แบบโอ้โหสั่งกันเต็มขนาดหน้าร้านเลยนะครับอ้าวเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณนะครับผมนะเดี๋ยวจะแวะเวียนมาใหม่เนาะโอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นสองเมนูแล้วนะที่ผมพาเข้ามาเนี่ยนอกจากนี้อ่ะคราวนี้จากดูเรื่องของเบาๆดูเรื่องของหนักๆไปแล้วคราวนี้ครับต้องตบด้วยของหวานกันหน่อยเพราะว่าห่างกันไปอีกประมาณแค่ ห้าถึงสิบ เมตรเท่านั้นเองก็มีโอ้โหร้านรวงมากมายผลไม้ไทยผลไม้เทศเอ๊ะแต่นี่อะไร ทำไมหน้าตาแปลกๆของไทยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอ้โหดูจากจะถามแม่ค้าเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดี
อยากรู้เหลือเกินนะฮะว่าเช้าเนี้ยของหวานที่คนเขามักจะรับประทานตอนเช้าๆเนี่ยเขามักจะซื้ออะไรฮะ
ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เขาชอบโดยมากก็เป็นพวกแอปเปิลแตงองุ่นพวกนี้
อ๋อ
แล้วแต่ของชอบ
เอ๊ะผมดูหน้าตาแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกับไทยๆอย่างแอปเปิลนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะของนิวซีแลนด์ค่ะ
เอ๊ะ เหรอของนิวซีแลนด์ครับเนี่ย
ค่ะแอมบูเซีย
โอ้โห นี่ตลาดเก่าแก่โบราณขนาดนี้ก็ยังมีของนอกมาขายที่นี่เลยเหรอครับ
ค่ะมีค่ะนี่ก็ของนอกมาทางเครื่องบินนี่องุ่นออร์แกนิกรสลิ้นจี่ค่ะ
โอ้โห ไหนมีอะไรอีกครับ อ๋อนี่ออร์แกนิกหรือว่าเป็นองุ่นสะอาดใช่ไหมองุ่น
ค่ะปลอดสารพิษค่ะ
ไร้ปลอดสารพิษนี่ครับโอ้โห
ค่ะ ปลอดสาร
ปลอดสารจริงๆเลยครับ ผมก็อยากชิมมันนะอย่างนี้ต้องล้างอะไรไหมครับเนี่ยหรือว่าแบบกินได้เลยเหรอฮะ
ได้ค่ะ ชิมได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าจะเปรี้ยวหวานหรือ
ค่ะทานได้ค่ะ
ขนาดไหนนี่ครับโอ้โหลูกสดมากเลยครับแอบล้างมือไปแล้วแหละเมื่อกี้แหละ อืม
จะ
อืมลูกโตนี่มีเม็ดอยู่นิดเดียวเนาะ
จ้ะ
อืมอร่อยครับอร่อยครับองุ่นยามเช้าทั้งเขียวทั้งม่วงแดง ตบด้วยแอปเปิลหน่อยโอ้โหสุดยอดเลยครับ ขายมานานยังครับพี่ครับ
ก็หลายปีแล้วค่ะ <laughs> สิบ
หลายปีนี่เท่าไหร่ครับสิบปีโอ้โห
สิบกว่าปีขึ้นไปค่ะ
เอาเอาเอานี่ครับแคนตาลูปนี่เมืองไหนครับเนี่ย
ของจีนค่ะของทิเบต
แคนตาลูปของทิเบตหรือว่าจีนหน้าตาแบบนี้นะครับนี่โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหตกแล้วเนี่ยขายยังไงครับราวๆตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาทครับ
อ๋อตั้งแต่มันเปิดขายตั้งแต่ตีห้าค่ะยันเต็มราชการธรรมดาก็บ่ายโมงค่ะ
อ๋อ อ๋ออ้าวอ้าว
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็สิบโมง
โอ้โห เอาละครับโอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับแหมเดี๋ยวผมมาชิมใหม่นะเดี๋ยวมาซื้ออุดหนุนด้วยขอบคุณมากครับนี่ฮะพุทราจีนก็มีครับแหมครับเห็นไหมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าตลาดโบราณแบบนี้ที่สมัยก่อนเนี่ยรถรางเนี่ยเป็นเส้นทางหรือว่าเป็นพาหนะอย่างหนึ่งที่ใช้ในการสัญจรเดินทางคมนาคมสำหรับคนสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อนะครับแม้กระทั่งตึกรามบ้านช่องที่เห็นเนี่ยเก่าแก่มากๆเลยเขาบอกว่า ตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเอาเป็นว่าในวันต่อๆไปจะมีอะไรน่าสนใจสำหรับบรรยากาศยามเช้าติดตามได้ในข่าวค้นรับอรุณนะครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามช่วงตอมแมลงวันต่อครับ